กนห,นห,ห,หกค <S <S สบายดีทุกคนวันนี้สบายจะพาทุกคนมาเบิรงสว้นพักไฮโดโปนิกอยู่ที่เมืองปากซองแข้งจะมาพักเดือนจะหนึงอันว่าลาบใจนี่เองซึ่งเป็นส้นพักที่ไงร้ายไงที่สุดเลยนะ ยวสบายจะพาทุกคนไปเบิรงบรรยากาศว่าทั้งในจะเป็นยังไงเนาะไปเบิรงกันเลยเนาะหนี่ก็จะเมนทั้งเขาเด้อทั้งเขาไปเบิงสวนหรือทั้งในแต่จะมีบอนจรด,ดได้ไรกวงควงขนาดเลยนะทุกคนยังมาอีกเบิร์นคว้ามือมก็จะมีซุ่มในน้อยเอาไว้บริการลูกค้าที่เขามาส้มสวน ตอนนี้ก็จะเป็นโซนคล้ายอาหารเด็ก mm. กับเครื่องดื่มต่างๆมีก็จะเมนบอลคล้ายปีเขาส้มสวนเด้อทุกคนคาเขาส้มสวนเป็นหาพันกีบต่อคนตอนนี้เขาก็ลังางานเขาไปทางไหนเด้อเด็กกับเบิร์นข้อมือกาจะยีบอลกองเก็บปีปีขขเขาส้มมาแหละเ่าจะคอเก็บขึ้น เดีวเทากับยางยางยางขึง้นมากเลยทุกคนยางมันเด็กจะมีโซนดอกไม้ป็นปูกดอกไม้ประหลับต่างๆดอกไม่ก็ง่ามงามงามีดอกคู่ดาบได้ย่างเลยนะตอนนี้สบายกับเขามันอ,อยู่ในโซนผักเดียว่วนพักพคนจะปลูกแบบไฮโดรโปนิก จะปลูกแบบเป็นห้องเชือนแบบปีดเพื่อป้องกันศัตรูพื้นห้องเชือนปลูกพักนะเพิ่นจะมีลายห้องเชือนขนาดเลยพักที่เพิ่นนิยมปลูกลด้เมนจำพวกพักสลัดพักสลัดนี่ทางสวนเพิ่นจะปลูกได้ในก็มีพักอืนน่า,นาสนิทเลยนะทุกคนในจึนบทวนลายแถ่ได้ว่า ห้องเพื่อนทันยิสท่วาสบายจะพามาคนมาเบ่งตัวนดี้วกจะเจมนโห้องเพื่อนปลูกสตอเบอรี่ห้องเพื่อนหมักใย่นึ่งะทุกคนปลูกเป็นสันเป็นสันเป็นสันไว้ตอนที่สบายไปยังาม,มามีหมักสตอเบอรี่แล้วทุกคนพอวานสตอเบอรี่ก็ลั้งเดิมที่จะเป็นดอกแต่ว่ายัางได่ออกมาให้เก็บ จะเป็นห้องเพื่อนปลูกบัพพิษไงตัวนี้จเจ้ไม่ได้ของพริกหวานพริกหวานเคี้ยวเดืองแดง ดีแมนว่าพริกหวานสีแดงพริกหวานสีแดงงามงามงามไยทุกคนเลยงามมาดิต้นนี้จะแมนสวนผักต่างสายเนื้อเป็นไงกับคือผักขึ้นช่ายภาษาไทยปลูกด้วยระบบไฮโโดปนิกม สวนพักกาศหน้า,นาย่งใหญ่ทุกคนเห็นแหละเป็นจสะอ่อนในสุดท้ายต่ต้นนีิก็จะแมนห้องเพื่อนปลูกพักกาศหน้าภาษาไทยเอ่ยมคณะหืมะหจะมันใหญ่ ทุกคนตอนนี้นะห้ามยูที่งเพื่อนปลูกพักสลรัดบัตเตอร์เฮดหรือว่าอีง่ายก็คือพักสลรัดกุดาบ่าบอกว่าพักอยู่นี่งามได้แล้วเห็นเหรอสออ่อนไหนนั่นะทุกคนพุกคนบึงสวนใหญ่โตาย